สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว Foden นะครับ แต่เราจะไม่ได้รีวิว Foden คนเดียวนะครับผม เราจะมารีวิวตัว Prime นะครับผม ตัวนี้ฮะ Rui Costa ครับผม โอ หนึ่งร้อยสอง นะครับผม อ่ะ เราจะรีวิวแพ็คคู่เลยนะฮะ เดี๋ยวแรกเราเคลมตัวไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม อ่ะ ได้มาแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเป็นแผน สี่ห้าหนึ่ง นะครับ ใช้ Foden นะครับผม ก็ boost เป็น long shot นะฮะ ความเร็วค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะสำหรับ Foden นะครับ การ crossing การ curve นะครับ ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ เร็วมากๆ ตัวจี๊ดเลยของ แมนซิตี้ นะครับผม แต่มีข้อด้อยในเรื่องของการโหม่งนะฮะ การกระโดดนะครับ แล้วก็รูปร่างตัวเล็กนะฮะ การเบียดก็จะไม่สู้ตัวใหญ่ๆนะครับผม อ่ะ ตัวต่อมาก็เป็น Rui Costa นะครับผม ตัวนี้เป็นตำนานเลยนะฮะ ของฟิออเรนติน่านะครับผม จะมีหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะ จำหนังสือไม่ได้ว่าเป็นหนังสือการ์ตูนนี่แหละ เกี่ยวกับกันโซ่นะ ก็จะมีรุดกุลิต มี Rui Costa นะฮะ ตัวนี้ก็จะเด่นนะครับผม ก็ในเรื่องของ Rui Costa นะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของการส่งบอลนะฮะ มี skill boost เป็นโรนัลโด chop นะครับผม มีความสามารถด้าน playmaker นะครับผม อ่ะ เราก็จะมารีวิว สองเกมนะครับ เกมละฝั่งนะครับผม เกมแรกเดี๋ยวเราจะให้ Rui Costa อยู่ฝั่งขวาก่อนนะฮะ เพราะว่าเราปกติจะขึ้นบุกทางขวานะครับผม ก็เดี๋ยวลองดู Rui Costa นะครับว่าฝั่งขวาเขาจะบุกได้มากน้อยขนาดไหนครับผม ลิเวอร์พูลเจอกับอัลบินนะครับผม โอเวอร์ต่างกันไม่เยอะนะฮะ ต่างกันไม่เยอะ โอ้พูดผิดแฟนคลับต่างกันไม่เยอะฮะ อ่ะ เริ่มเกมนะครับ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุกก่อนครับผม Foden ส่งให้เบคแฮม เบคแฮมต่อด้วยวิลเลียมครับ อ้าว โดนโฉกบอลไปแล้วครับผม โอ้โห นี่ครับ เกอร์วินโยครับ เกอร์วินโย ตัวที่เราจะเอามาเล่นฮะ ค่อนข้างมีความเร็วมากเลยฮะ เกอร์วินโย น่าสนใจฮะ อาจจะได้เปลี่ยน แต่ตูรามก็ยังเล่นดีอยู่นะ ก็เลยยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ฮะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เอาละครับ อัลบิน เริ่มบุกมาก่อนแล้วครับผม อัลบิน โอ้ ชนลูกนี้ไม่ ไม่ฟาวครับ ตูรามได้บอลแล้วครับ ตูรามกระชากแล้วครับ ตูรามเริ่มงงตัวเองครับ ตูรามเอาไปทางไหนดีครับ โอ้โห ฟานได เอา เอา โอ้โห เอาซะเรางงเลย จะไปทางไหนดี เขาปิดบอลดีนะ เขาปิดทางบอลได้ดีนะ ต้อง ต้องชมครับ โอ้ เข้าหนักเหมือนกันฮะ หรือว่าเขาจะ เข้าหนักนะฮะ สไลด์อย่างเดียวเลยครับผม โอ้ ส่งมาตามช่องดีมากเลยตรงนี้ครับ เกอร์วินโย กระชากมา ส่งมา อือหือ ไม่ถึง ไม่ถึงกองหน้าเขาครับผม อ๋อ ลูกากู มองเห็นคอสตาแล้ว คอสตาครับ ส่งต่อ อือหือ ติดนิดเดียวครับ ติดนิดเดียว ติดใครไม่รู้ ติดไม่ ไม่งั้นมีโอกาสลูกากูหลุดนะฮะ เมื่อกี้ Rui Costa ครับ โอ้โห เลี้ยงบอลดีมาก ดิบบิ้งครับ คาวาคาน โอ้ โดนชน โดนแซะนิดนึงฮะ เป๋เลยเมื่อกี้ เฟลนี่ส่งต่อกลับหลังครับผม มาแล้ว กาวินโย โอ้โห บอกเลยว่าทีเด็ดมาก ดูครับ การกระชากของเขาครับ เกอร์วินโย แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับผม โดนโซ ซูมาเล่จากเลสเตอร์นะครับ หม่งเข้าประตูไปนะครับ เป็นว่าอัลบินนะครับ นำลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม โอ้ยเซ็งเลยอ่ะ เมื่อกี้นี้เกอร์วินโยแบบหลุดสุดๆเลยอ่ะ เป็นสายเปิดโหม่งเหมือนกันนะฮะ เมื่อกี้นี้ ทีมของเขาก็จะมีแมนซูกิก แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ โดสนะฮะ เป็นกองหน้าที่สูงเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ยังมีเวลาเหลือครับผม ครึ่งแรกยังไม่หมดครับ มาแล้วครับผม ตอนนี้ Rui Costa Rui Costa อือหือ ยังไม่หมดเวลาครับ ยังไม่หมดเวลา Rui Costa จับบอลลั่นครับ <laughs> จับบอลลั่นฮะ โอ้ ส่งให้ลูกากูมงฮะ แต่ว่าฉลับครับผม ลูกนี้มีโอกาสที่เราจะตีเสมอครับ โอเคครับ ตีเสมอได้แล้วครับ เป็นว่าลิเวอร์พูลเสมอ อัลบินหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากการทำประตูของลูกากูนะครับ ลูกนี้ลูกมงครับผม ก็ลิเวอร์พูลเสมออัลบินหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม จบครึ่งแรกนะครับผม สูสีกันมากฮะเกมนี้ อ่ะ ครึ่งหลังนะครับ อัลบินเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ เฟลนี่ส่งให้ซูมาเล่ครับ ลูกากูครับผม ซูมาเล่ครับ เกอร์วินโยครับ เกอร์วินโยเตรียม เฟลนี่ส่งมาแล้ว มาซูกิก โอ้โหเยโรตัดไว้ได้ครับ มาแล้วตูรามเรา โอ้ไปไม่ได้นะครับ ตูรามครับผม โดนตูรามฝั่งนู้นครับ โอเค ตัดบอลได้แล้วครับ ตูรามฝั่งเราครับ Rui Costa ครับ หมุนตัวทำไมครับ งงครับ <laughs> คำว่าค้านครับ ส่งให้วิลเลียมครับ วิลเลียม อื้อหือ โดนบัง เมื่อกี้ไปไม่ได้เลยครับ Foden ได้บอลแล้ว โอ้โห หมุนตัวหนึ่งที ตัวเล็กกว่าทีมนู้นมากเลยนะฮะ โอ้โห ทีมนู้น รู้สึกว่านอกจากเขาจะเอานักเตะที่แบบว่าเป็น skill heel to heel แล้วนะ เขายังเอานักเตะที่ตัวใหญ่ๆนะครับ เบียดบอลบังบอลได้ดีๆนะครับผมมาเล่นด้วยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เคลียร์บอลไม่ขาดครับลูกนี้ พลาดเอง ลูกนี้กด กดส่ง ไม่กดเตะออกนะฮะ โดนเกอร์วินโยเข้าทาง เป็นประตูไปครับผม เอาบิน นำลิเวอร์พูลสองต่อหนึ่งครับผม คอสตาลูกนี้ ย้อยๆสวยมากครับ คาวาคาน จับบอลได้ครับ โอ้โห ลูกากู ไปอยู่ท้ายๆเลยฮะ หลังๆมา บอลไม่ถึงลูกากูเลยฮะ ครับโอ้ยเยโร่ตัดบอลได้ครับ Foden หมุนรอบนึงก่อน อือหือ Foden มี skill heel to heel นะฮะ เมื่อกี้ลืมเปิดดู เพิ่งรู้ว่ามี heel to heel แต่ ตัวเล็กนะฮะ Foden ได้แต่ประคองครับ ลูกนี้ อือหือ วุดวิด เกือบโดนมงครับ ตอนนี้คอสตาครับ คอสตา โอ้โห ลูกนี้ อีกทีนึงครับผม คอสตาลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะครับ ไม่ล้ำหน้านะครับผม โอ้ ลูกากูลูกนี้ ยิ้มแฉ่งนะครับผม ลูกากูลูกนี้ ป้าบเลยครับ อ้าว <laughs> โอ้โห นึกว่าลูกากูจะยิงนะฮะ โอ้ เป็นเบคแคมแทนนี่เองครับ โอ้ย ติดเซฟไว้ครับ หนึ่งดอกครับผม บุฟฟอนนี่ super save จริงๆฮะ ใครที่บอกว่าจะให้รีวิวบุฟฟอนดู ดูทีมนี้ได้เลยนะครับ โคตรเซฟฮะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ อือหือ อ่ะ สองประตูต่อสองครับผม ในนาทีที่เก้าสิบนะฮะ อ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ อือหือ โอเคครับ เมื่อกี้ก็เสมอกัน สองสอง นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะหลับ เดี๋ยวเราจะสลับ Foden นะครับ มาอยู่ฝั่งขวาบ้างนะครับผม เราจะได้ดู ฝีเท้าเขาแบบเต็มที่นะฮะ เมื่อกี้คอสตาฝั่งขวานะฮะ มี เมื่อกี้มีโชว์ของไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ในเรื่องของการแอสซิสต์ให้ลูกากูนะฮะ อ่ะ เกมที่สองลิเวอร์พูลเจออิมเจสนะครับผม วิลเลียมส่งให้ Foden เล่นส่งเอียโร่ครับผม ตั้งหลักก่อนครับ นาโมโซครับ ดาวี่ครับผม โอ้ ตูลามโดนละ ดาวี่ครับ ดาวี่มอง คอสตา ตูลาม คอสตา คอสตา โอ้โห กำลังจะโรนัลโดช็อปแล้วก็จะยิงนะฮะ เมื่อกี้กะจะ เอาแบบลูกสวยๆฮะ ปรากฏว่า อื้อหือ ช็อปไปเข้าทางกองหลังฝั่งนู้นครับผม เซ็งเลยฮะ อดโชว์เลย ยิมเจสมองเพื่อนจะส่งใครฮะ ส่งใครดีครับ อืม ส่งตรงกลาง เดจอง ตูลาม ลูกากู โดนสกิดครับผม ฟาวครับผม ส่งให้ใครดีฮะ โอเค ส่งให้ตูลามเหมือนเดิมครับผม ดาวี่ครับ เยโร่ครับ โอเค อุ๊บอุ๊บ โอ้ คอสต้ามาอยู่ฝั่งขวาเฉย เบคแฮมครับ อุ้ยเกือบหลุดครับเมื่อกี้ เบคแฮมขอตั้งหลักก่อนครับ ดูเพื่อน ส่งต่อเลยครับผม ลูกนี้ Foden มองแล้ว เป็นประตูแน่นอน ลูกากู ไม่ถึงหัวลูกากูครับผม ไม่ถึงลูกากูครับ ลูกนี้สกัดไว้ได้ครับ ไม่ฟาวครับ โอ้ย เล่นท่าไปนิดนึงฮะ เล่นท่ายากไปหน่อยเมื่อกี้ ซาก้า ซาก้า อือหือ เป็นไงล่ะ เจอเฮอร์โมโซหมุนออกเลย ซาก้า ซาก้า อือหือ เกือบครับ ซาก้าเกือบได้เปิดครับผม ตรงนี้ดาวี่ มองเอียโร่แล้วครับ ส่งให้เอียโร่ครับ เอียโร่รอบอลนิดนึงฮะ คาวาคารส่งให้วิลเลียม วิลเลียมไปไม่ได้ครับ โอเคครับ Foden ครับ Foden หมุนครับ หมุนแล้ว หมุน หนึ่งที ตอกส้นหนึ่งทีครับ โอ้ เอาตัวรอดได้ครับผม เอาตัวรอดได้จากที่แคบครับ ดาวี่ ดาวี่ โอ้โห น่าจะส่งนะเมื่อกี้ โอเค ถึงละ ถึงคอสตาครับ อือลูกโคคิกเมื่อกี้ ไปไม่ได้ครับผม เฮอร์โมโซขึ้นมาตัดบอลให้ โอเค หมดครึ่งแรกนะครับ เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม อิมเจสกับลิเวอร์พูลครับ มาครึ่งหลังครับ เรามาลุ้นต่อครับผม ดาวี่สกัดออกไปได้ครับผม ตอนนี้เขาบุกกลับขวาเลยครับผม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอบให้นะครับ ใครเอ่ย <laughs> กำลังรีวิวอยู่ฮะ เบคแฮมส่งให้วิลเลียมครับ วิลเลียม ลูกนี้หลุดไหม หลุดแล้ว หลุดแล้วล่ะ มันควรจะหลุดนะ เมื่อกี้ อื้อหือ มีหลังมาสกัดไว้ได้ครับ เบคแฮมส่งให้ลูกากู ลูกากูหมุนรอบนึงครับ คิดหาใครไม่เจอครับ ส่งให้วิลเลียมเฉย ลูกากูก็ไปไม่เป็นเหมือนกันฮะ ลูกนี้ อื้อหือ โฮโมโซ โอ้โห ขึ้นมาตัดบอลสูงเลยฮะ โฮโมโซ ข้อดีก็ดีฮะ แต่ถ้าหลุดนี่ซวยเลยฮะ ลูกนี้ครับ เบคแฮมว่าไงครับ เบคแฮม อื้อหือ ลูกนี้ครับ มันควรจะเข้านะครับ ลูกากู โอ้ แต่ไม่เข้าครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ได้ลุ้นต่อครับผม ดาบี้ส่งมาให้ไม่ถึงครับ เบคแฮมตัดได้ครับผม ลูกากูส่งให้ Foden Foden เบคแฮม เบคแฮม โอ้โห ไปไม่ได้ครับ ดาบี้ต่อครับ ดาบี้ คอสตาครับ ลูกนี้ตูรามหลุดแน่นอนครับ หลุด หลุดแล้วครับ หลุดออกหลังครับผม โอ้ย ดูซ้ำ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ จังหวะขาดขาดเกินๆนะครับ เกมนี้ฮะ ทั้ง ทั้งทีมเราและ แล้วก็ทีมนู้นนะครับ ลูกนี้ตูราม Foden แน่นอน อื้อหือ เบียดหมุงไม่ได้ครับเมื่อกี้ โอเค เยโร่ ขึ้นมาตัดบอลได้ครับ ลูกากูมอง Foden ครับ Foden อื้อหือ ลูกนี้ตอกส้นไปหนึ่งทีครับ ลูกนี้ เอ๊บ โอ้โห skill world class จริงครับ แล้วก็ยิงด้วยขวาครับผม อื้อหือ ติดบล็อกนิดนึงฮะ แล้วก็ซ้ำได้ครับผม ลิเวอร์พูลขึ้นนำอิมเจสนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากการทำประตูของ Foden ในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม ลูกนี้ ต้องบอกว่าสวยจริงฮะลูกนี้ กลับตัวได้แล้วก็หลุดเดี่ยวครับผม แล้วก็เลือกที่จะยิงมุมแรกนะครับผม ยิงเสาแรกเลยนะฮะ เกือบไม่เข้าครับเมื่อกี้ต้องได้ซ้ำเอาอีกรอบนึงครับผม Rui Costa ว่าไงครับ อือหือโรนัลโดช็อปไม่ผ่านครับผม ดาวีส่งให้เพื่อนแล้ว คอสต้ามองเพื่อนแล้ว ตูราม ตูรามวิ่งช้าแบบ <laughs> โอ้โห ลูกนี้ติดครับ ติดติด คอสต้าส่งต่อครับ คอสต้าหมุนทำไมครับ ชนเพื่อนเฉย <laughs> ลูกากูลูกนี้ อือหือ ลูกนี้ มีจังหวะทำประตูหลายรอบมากเลยนะฮะ แต่ไม่เข้าเองฮะ ลูกนี้ก็เหมือนกันฮะ วิลเลียมสาววิ่งมาโมงครับ ตรงนี้คาวาคาว มองใครเอ่ย มองลูกากู โอ้โห ลูกนี้ ลูกนี้ โอ้โห โดนสกัดออกไปครับ น่าจะจบที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ดูท่าละ เบคแคมมองเพื่อน มองส่งไม่ได้ โอ้ย โอเคครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ลิเวอร์พูลนำนะครับผม โอเค เรามาดู stat ของ Foden นะครับผม ความเร็วค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ มี skill long shot นะครับผม ก็เหมาะกับการลากเลื้อยกระชากมากครับ แต่ข้อด้อยก็คืออาจจะเป็นรูปร่างค่อนข้างเล็กนะฮะ เบียดปะทะอาจจะไม่สู้นะครับผม แต่ถ้าเราวางบอลไปข้างหน้านะฮะ มีโอกาสที่ Foden เขาจะหลุดนะครับผม ถ้าหลุดมีเฮแน่นอนครับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะฮะ ก็นะสามารถที่จะใช้ได้ในระหว่างรอเมสซี่ครับผม ก็สำหรับคลิปรีวิวก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ